สวัสดีครับพี่น้องเบ็ดบาแกนแฟนหมอลำครับสวัสดีน้องจินครับมาพอก๋วยเตี๋ยว
ช่วงนี้ ช่วงนี้คนคือทักหลายแต่ว่าหน้าคำดำหน้าดำคำเครียด
เอา
เอ้าจะคลิปกันนะเอ้า
หน้าดำคำเครียดช่วงนี้คนคือทักแต่
ไอ้หนังคือดำแต่เผาท่านมาติ
เอาไปจากสอบวะ
โอ้มี
ไอเอ
อยู่ห้ลังรถมีบ่
ย ไอ
จ้า
ไอ้เงาะเอาเงาะออกแล้วครับพี่น้อง
ไอไปเฮ็ดอีหยังมาไอ
เขาทานมาจ้ะ
ขอทาน
เอาจากสอบวะก็ละสีได้วะ
เออ
มันดำแห้งมันนั่น
ไอมัน
เอาไปละย่ำมือขึ้นนะว่าว่าบ่ได้ท่าหลายดิ แล้วหมอ
ก็แม่นแล้วเบิ่งไฟแต่งหน้าเพิ่นเด้ท่าจังไดก็บ่ดำ
ก็ ขี้หินหมอลงจังน้อยหนึงแล้วก็อันควันรถอ่าทอรถใส่อีกน้อยหนึง
ว่าอยู่เจ้าไปหยันเฮ็ดอีหยังอยู่หลังรถบัสเมื่อคืนนี่
เออ
เจ้าไปเอาทอน
เครื่อง
จอยเสียรถ
เสีย
เครื่องสำอางดำๆ
จอยเสียรถบัส
เครื่องสำอางดำๆมันเบิดแหม
เอา
อีหยังล่ะคือแซวแซวทะล่ะ
เกิดเทย
คิดกัดทะล่ะ
เกิดเทยบ่เมื่อบ้าน
งานลูกชิ้นกันติ ก๋วยเตี๋ยว
ไปหาหาหมองกินไปกินแซ่ไปกินรถบ่
แซ่บแซ่บ บ่ทันกินดอกว่า
แซ่บอยู่เมื่อวานผมมากินแล้ว
แต่ว่าสมว่าสิแซ่บอยู่ มันหอม
แม่นเมื่อวานผมมากินอยู่นี่ล่ะ
แม่นบ่เพิ่นมาตะวัดปากน้ำบ่ได้นี่
แม่น เพิ่นเพิ่นมียำแลงครับผม
มาตะวัดปากน้ำบ่นี่
แม่น
นี่
โอ้แซ่บแซ่บ
แม่ซี่มันมาเฮ็ดให้เลยนี่
ไปเอา เมื่อทบทางตันอย่าดันทุลังเดยนาง ครับลำแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับแม่แม่เพิ่นเฮ็ดเตรียมไว้ให้เออสวัสดีครับ แม่เบิ้ลได้บ่แม่
นี่สินี่สุดยอดเลยทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลัวลูกลูกหมอลำไม่ได้
ครับ อ๋อ เราลูกบ่ได้กินเอาแม่เบิ้ลนี่นะ
กินมันเอ็มมันกินมันเอ็มแล้วก็เมื่อเด้อลูกเด้อ
โอ้ แม่ ครับ
ตักน้ำให้เราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแม่ครับ ครับแม่ หอมให้ ขอบคุณครับ เออ
ง่ายมั้ยสำนักงานไม่อยู่ศรีสะเกษสอบวะ
เอา
เดือนนี้ศรีสะเกษบ่เดือนละโหลด
ทำไมสุภาวดีซุ่มซ่ามจังเลยวะ
แมน วนอยู่เนี่ยเนาะ
ศรีสะเกษเป็นแพงว่าสิง่ายสำนักงานอยู่ศรีสะเกษแล้วล่ะ
เอา
เสียนปักมือข่อยวันล่าสุด
เอาถึงตัดดังมาขึ้นนี่บ่
ถูกตัดดั้งเมื่อคืนยังว่า
ไปหาปลานะ
ตัดกับตัดใหญ่โพดเจ็บใจบักครับ
แม่งสังภาษาตัดดังเอามาขึ้นบ่
บ่แม่นพระสัง
ตัดดัง ฮะ
เทพารักษ์
บ่
เทพารักษ์มานาตัดดั้ง
บ่
มาน่ะเต
เออ
เออ
เทพารักษ์แต่ละองค์
ข่อยซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามเจ้าเบิ่ง
แม่งอี
นำก๋วยเตี๋ยวฟงใส่ขาเจ้าเบิ่ง
แซ่บๆ
ถึกตัดดัง
อาบน้ำอยู่
อันเพิ่มเพิ่มลูกชิ้นได้
น้ำบ่อาบ
อันนี้อันนี้อันนี้
เพิ่มลูกชิ้น
อาเพิ่มได้บ่
อุ้งอิงได้มากินบ่ลูก
โอ้ยน้องกับแต่
บ่แม่นไม้บ่แม่เมื่อคืน
น้องกับแต่
น้องจับกันบ่
น้องเมื่อแล้วนั่น
กับแต่เมื่อคืนพุ่นน่ะ
ครับ
บ่น้องคู่น่ะใกล้ๆโอ้ยมาก็ได้
มาก็ได้
เพิ่มได้เหรอ
ได้เลยดิ
จักลูกอ่ะ
อ๋อก็แม่แม่ซื้อก๋วยเตี๋ยว
เพิ่มน้ำอ่ะ ฮะ
พอลูกศิษย์
นี่นะครับ อิ่มบุญต่อใจ เต็ม เต็มท้องเลย โดยโดยโดย
ด้วยคนคนศรีสะเกษเด้
กันทะลมครับ
กระตะล่มโอ้
ที่เกียรล่ะ
<laughs> ปกติเพิ่นมาบอกแต่ว่าภาษานี่ดิเพิ่นเว้าช่วย
ของนาง
นั่นดิ นั่งกับชิมน้องนั่นดิ ปลาลูกคอกดิ โอ้อยู่นี่บ่ตอนนี้สุปตา
แต่ว่านั่งไสล่ะ
อันเด้ทางไป อยู่นี่บ่ตอนนี้ทีมงานลูกน้องบ่บ่แม่นลูกปลาลูกคอก <laughs> น้องๆพี่เด้
พี่นั่งพี่นั่งพี่
ทางหมู่นั้นมีหยัง
นี่
ขี่ เอานกไปใส่มาขี่วะ
อู้เจ้าก็เบิ่งแนวเสียง
โอ้ยมันแห้งแล้ว
ก็นี่เด้นี่เด้
ถ้ากันเขากลับไปกินรถบัสเขาไปไอ้ปะจังมาทอดเราหดอีหลีปะ
โอ้
ไป ไปเลยนะข่อยเรากินรถบัสอยู่จังมาทอดเราหด
จ้า
สรุป
เออเธอไปกินบุญก็ได้ไอ้กินแล้วนี่แหละ ไอ้หาของนางนี่นางคิดในนี่เด้ นี่เด้
เจ้ารู้บ่ว่า
นี่เด้
นี่คือเป็นคลิปแรกของข่อย
ฮะ
คลิปแรกของข่อย
มาทายไอ้นี่
ในรอบ สองปี อีหลี
โอ้ย
ไอ้เล่มเจ้าคือได้หลายเนี่ย
ไอ้เบิ้ลเนาะ
นี่ทำอะไรถูกว่ะเท่ซ้อนกัน
ที่ใส่กันแม่ แม่เพิ่นจัดให้สามมื้อวัน มื้อนี้สองพ่อ อิ่มไปหลายเลยวันซ้ำ <laughs> รับเลย
โอ้รถทัวร์มาหอดนำเลยเลย
อืม
ผมว่าเขาจะมาแจกเตี๋ย
แม่นน้ำแดง
บ่เหลือทางนี้นอนอย่างเดียว
น้ำแดงไอ้มากินนี่ล่ะ เฮ้ยแม่น แม่นล่ะ
น้ำแดงใส่ไอ้
ยำใบ
เอาไอ้มาตะเวนมาตะมือบ้านผมบ่
อีหยังเย็บ
แม่น
เออเออเอามามือบ้าน
ถ่ายคลิป
ใช่ปะเนาะ กินหลายๆแห่งจอยอยู่ตัว อีกผู้หนึ่งไปใส่ ฮะ
ขึ้นอยู่ที่รถ
อืม
อยู่ระเบิดเตา
แซ่บพี่น้องครับ ขอบคุณแม่ๆทางศรีสะเกษน้ำแน่กันแล้วกันเด้อครับเด้อ
เอาหัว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 
ครับ แซ่บหลายครับแม่ครับ นี่แหละหมอลำกับเสร็จละ ติบก็ได้แน่บ่ได้แม่กับแม่ก็ลำบากแน่จังน้อยโอ้ยนี่แหละพอได้มีก๋วยเตี๋ยวกิน ยามเลิกงานครับแม่ๆครับก็ประหยัดค่าข้าวค่าน้ำไปอีก กินหลายๆตัวนะขับรถขับลา
ทางจ้อยของแข็งด้วย
ฟุกบ้านอยู่ไสอุบลบ่
กินหลายๆเจ้าทั้งจ้อยทั้งแข็ง
หึ
เศร้ากินเลยบ่ฮะอันนั้นไง
อุบลบ่
อุบลครับ
นั่งจ้อยกับหมู่เนี่ยนี่อ้วนได้กินได้เลย
อืมทั้งจ้อยก็มูผมอ้วนแล้วผมบ่กินอะไรเด้
ขวัญกินหลายบ่ได้อ้วนแล้ว เอาเนี่ยว่าจ้อยกับหมู่กินหลาย
มีเศร้ากินได้ป่ะตีเบิดแล้ว ที่ว่าไอ้ไอ้จูเบลอีก
แม่น
โอ้เบลน้ำ
โอ้
ขอบคุณครับ
มาเลี้ยงผัวกันอุบลที่เราครับพี่น้องครับ
คนเอามาให้น้ำมาเว้ย
ขอบคุณครับผมอืมน้องเอาหน้าไม่ผมเอา
ตบแปะเลยปะ เอาให้เรา เว้ยตบแล้วเฮียไปแล้วเครื่องนึง นี่ที่ตบดูให้ควาย
เอา
อืมบ่แตก
บีบให้มันตึงแล้วก็ตบ
เกือบเปียกไปดอก บ่เกือบเราเลย
เปียกแล้วเทิงหัวกูความ
<laughs> ตีที่หนากันจัง
ผมผมไม่ใส่นะบ่
มันดูซีสะเกตนี่นะครับพี่เนี่ย
มันตรงนี้
เที่ยวหน้าสันศรีสะเกษอีก สิบ่ได้ลำปีละเจ็ดเรื่องพู้นบ่
อือฮึ
ย้านย้านมันซ้ำกันหลาย
โอ้มือว่านนี่เด่นเด้อเรียมไหม
ฮะ
เด่นกับ
เด่นแฮะสองคน
ฮะ
ขึ้นจากสองคนนะ
สุดยอดเลย
บ่ไปอะ ย่างกายผู้เอ้า
ยังไปเข้าห้องน้ำจนว่า ได้หยุดเบิ่งเนาะ
ก็ได้เตยสองคนมา
คนหลอกอยู่ตั้งหลังอีกต่างหากเนาะ ฝันอยู่สองคนเนาะ
มาบ้านพวกผมก็เกือบไปแล้ว มีแต่ผู้รับหลับ
เตะไล่ไอ้กินเพลงสุดท้ายอ่ะ ไอ้ลูกขึ้นมาไอ้ลูกไอ้อาศัยฟังเพลงเขาเนาะ เอ้าคือบ่แต่แม่คือบ่เตยไล่เถอะปะเอ้าแม่คือบ่ลำลาปะ บอดไปเบิ่งได้กับหกโมงกว่าสิเกิงแล้วอ้าวบ่เป็น
มันบริหารนั่นน่ะ
มันเหมือนกันตาได้ไหมวะ
มันร้องเพลงซาด
บ่
เพลงซาดหมาแหม
อ่ะคลิปนี้ <laughs> ฝากไปน้องไว้สมิธด้วยครับเด้อนะครับพอกันไม่คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามน้ำแม่กันแล้วกันครับสวัสดีครับ
อย่างว่าถึงมารุ่น